มวยเด็ดวันนี้ศึกเพชรยินดี วันนี้พาเพื่อนไปดูมวยที่เกาะสมุยกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับ คืนนี้มวยก็เริ่มประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็เข้ามาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะสำหรับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยอยากมาดูมวย สามารถมาดูฟรีได้เลยนะครับสำหรับคนไทยเนาะใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ อ้าวมาถึงนะครับก็เห็นน้องแมว นะครับ <laughs> ข้างในจะเป็นโรงจอดรถลานจอดรถใหญ่มากนะครับ ทุกคนสามารถนำรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์มาจอดได้เลยนะครับ จากนั้นก็เดินทางด้วยเท้าประมาณ 600-700 เมตรนะครับ เข้าไปใน stadium ครับ นี่นะครับถ่ายทอดสดผ่านทุกช่องทางนะครับ ทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวน้องพาดูนะครับเนาะอันในบริเวณด้านหน้าขายตั๋วนะครับ เข้ามาด้านในมันก็จะมี2โซนนะครับ โซนติดขอบเวทีเก้าอี้สีขาว แล้วก็โซนบนสแตนอัศจรรย์นะครับมาถึงก็เพลงชาติเนาะนะครับก่อนที่จะเริ่มงาน คู่แรกเป็นไทยแล้วก็เดนมาร์กนะครับนี่เนาะเราก็มาชมน้องออยชอบดูมวยมาก <laughs> หน้าตาซื่อบื้อ แต่ไม่คิดว่าจะดูมวยใช่ไหมอ่ะทุกคนมาดูกันนะครับว่าคู่แรกใครจะชนะนะครับ ก็เป็นประเพณีไทยที่สืบสานมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีแล้วนะครับเนาะประเพณีมวยไทยนะครับ ก็เป็นศิลปะคู่บ้านคู่เมืองไทยอย่างยาวนานนะครับ ก็คงอนุรักษ์ไว้นะครับน้องออยก็รณรงค์ให้ทุกคนมาดูเนาะว่าสืบทอดมาดูความสวยงามนะครับ มีการไหว้ครูนะครับ มีการละเล่นที่งดงามท่วงท่านะครับ มวยไทยก็เป็นเอกลักษณ์อีกมวยหนึ่งนะครับ ไม่แพ้มวยในโลกเลยเนาะมวยไทยก็ดังมากนะครับ ระดับโลกเลย มีทั้งหมด 6 คู่นะครับวันนี้โอ้ดูยาวๆไปเลยตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง <laughs> สามารถออกก่อนได้นะ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวแหละ ดูได้คู่2คู่แล้วง่วงนอนนะครับ ก็สามารถออกจากห้องออกจากสเตเดียมได้เลยนะครับก็มีต่อไปเป็นมวยหญิงนะครับนี่มวยหญิงระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับโอ้ยน้องๆน่ารักมากเลยนี่น่าจะอ่อนเยาว์อยู่นะครับ น่าจะหลักสิบหลักยี่ต้นๆนะครับนี่นะครับเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะครับเนาะดูกีฬาก็เป็นกีฬานะครับ ให้เรารู้แพ้รู้ชนะนะครับ อย่าเล่นการพนันนะทุกคน มาดูได้นะครับโซนที่น้องออยนั่งเป็นโซนฝั่งคนไทยนะครับเนาะ นี่ คือตั้งแต่ตอนนั้นที่มารีวิวนะครับแล้วก็ มา ประจำเลยทุกสัปดาห์แล้วก็มาดูบ่อยมากทุกคนนี่ติดแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อย โดนพี่ๆวางยาเรียบร้อย ต่างชาติก็ให้ความสนใจนะครับนักท่องเที่ยวกว่า 95% ในฮอลล์ก็เป็นฝรั่งเนาะครับฝรั่งก็ชอบดูมวยไทยเหมือนกันนะครับนี่ไทย boxing ครับเอาเริ่มแล้ว เอายังไงยังไง เอา เตะไม่เตะเอาตบเอาเตะ <laughs> เอานะครับเอานะครับเนาะ น้ำเงินนะครับก็ ค่อนข้างดุนะครับเอาโอ้เอาโอ้ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับก็ต้องมาพากย์มวยนะครับอ่ะนะครับ นี่นะครับก็ เด็กๆอย่าทำตามนะครับมันก็เป็นศิลปะนะครับเนาะเขาก็ฝึกมาอย่าง หนักแล้วนะครับอย่าไปเลียนแบบนะอย่าเอาไป ตบตีกันนะอันนี้ทุกคน ก็เป็นศิลปะที่แสดงต้อง ถ้าอยากตบตีกันต้องเป็นนักมวยนะทุกคนนี่นะครับเนาะ <laughs> กรรมการมี3คนนะครับก็มี3มุมเลยครับ ระหว่างที่ฉันถ่ายทำนะครับก็มี อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งของต่างชาตินะครับก็ให้ contact ฉันมาเรียบร้อยฉันก็เป็น influ เหมือนกันเธอก็เป็น influ หรอ ก็นั่งคุยกันพักหนึ่งนะครับนางก็ไลฟ์สดฉันก็ไลฟ์สด <laughs> คู่ต่อไปนะครับ เป็นมวยใหญ่เนาะนะครับฝ่ายแดงก็ชนะนะครับมวยหญิงเนาะ แล้วก็มา ถึงคู่นี้นะครับโอ้โหมันมาก ทุกคน ระหว่างนั้นก็ ดูคู่เอกนะครับคู่เอกอยู่ที่คู่5เนาะคู่5จะเป็น อิทธิพลสิงห์ มาวินแล้วก็ ปะทะกับปานเพชรวอสังประภัยนะครับ คู่เมื่อกี้น้องน้ำเงินก็ชนะไปเอามาดูคู่เอกกันนะครับ ระหว่างนั้นนะครับเรามาดูข้างในกันก็จะมีห้องน้ำ ข้างในยิมก็จะมีห้องน้ำนะครับสะดวกสบายเลยมีทุกมุมเลยครับห้องน้ำเนาะ ใหญ่มากๆนะครับบรรจุคนได้เป็นพันๆคนเนาะสเตเดียมนี้นะครับ เราก็มาดูมุมว่าหลังจากที่เคยเห็นแต่ในทีวีว่าเขาถ่ายทอดสดกันยังไงสนามมวยดังๆใหญ่ๆนะครับเนี่ย ข้างในก็จะมีอาหารขายนะครับเครื่องดื่มโอ้นะครับเนาะ ต้องเมาไหม <laughs> มันต้องเมามันถึงจะกรีดการ์ดออกใช่ไหม อ่ะ นะครับเรามาดูกันนะครับโอ้คู่นี้เดือดมากนะครับเนาะ ช่วงยกแรกๆนะครับน้ำเงินก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ทางมวยดีกว่าเนาะคะแนนค่อนข้างนำนะครับ แต่ว่าแดงมาขยันตอน หลังๆถ้ามีสัก ยก2ยกเนี่ยน้องว่า แดงน่าจะชนะ นะครับนี่น้ำเงินเขาก็ ต่อยโดนเป้ามากกว่าเนาะนะครับดูบรรยากาศนะครับ นัก กองเชียร์ก็เยอะนะครับ อ๋อ ฝรั่งก็ปิด หูปิดปาก <laughs> ก็หวาดเสียวทุกคนหวาดเสียวไหม <laughs> แล้วก็ไม่ชอบความรุนแรง แล้วก็ เชิญชวนให้ทุกคนมาดูนะครับเนาะก็ดูให้เป็นศิลปะ หรือว่าดูให้เป็น กีฬานะครับในการออกกำลังกายก็ได้ในการพัฒนาตัวเองในการดูแลรูปร่างนะครับให้เรา แข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนนักมวยนะครับ น้องๆก็สามารถนำเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับเนาะเอาไปต่อยเป็นกีฬาเอาไปต่อยให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแบบนี้ก็ได้เนาะทุกคน นะครับ คือฉันก็ตั้งใจดูมากเธอ <laughs> แล้วไม่เข้าใจว่า แต่ถ้าสังเกตดูนะนักมวยส่วนมากจะหล่อนะทุกคนทุกคนว่าหล่อไหม อ๋อนี่มาดูมวยหรือว่ามาดูอะไรนะครับ 95% นะครับ นักมวยจะหล่อทุกคนโอ้นี่หุ่นก็ดีรูปร่างดีนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะ ทั้งคู่นี้ก็เชียร์ยาวๆไปเลยนะครับ น้ำเงินชนะนะครับก็เป็นปานเพชรวอสังประภัย ชนะไปหลังจากนั้นก็คู่เอกจบนักท่องเที่ยวก็ทยอยออกจาก ยิมนะครับเนาะนี่นะครับบรรยากาศ หลังต่อยเสร็จเขาก็จะมีเป็นบอร์ดนะครับสีเขียวๆนี่เนาะแล้วก็ สามารถให้นักท่องเที่ยวหรือว่า FC มาถ่ายรูปกับนักมวยแบบประชันชิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ทุกอย่างฟรีนะครับทุกอย่างฟรีเนาะ คนไทยนี่เข้าฟรีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวต่างชาติก็ มีราคานะครับต้องจ่ายบัตรเนาะ จบลงแล้วนะครับนัดต่อไปก็วันเสาร์ที่28มิถุนายน2568ครับ คู่เอกคู่ที่5ครับ ยอดยุทธนายกนินท่าขนอนแล้วก็ กิติคุณปอพดุงถิ่น ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามาถึงจุดที่โปรชัวมวยจะเต็มบ้านตอนนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมน้องออยนะออยรีวิวเกาะสมุยติดต่องานรีวิวทักไลน์มาได้เลยครับ